นะครับสำหรับวิดีโอนี้จะแนะนำการใช้รหัส PLUS Code ก็คือเป็นรหัส ใน Google Maps นะที่สามารถพูดบอกกันผ่านทางโทรศัพท์ได้เลย เช่นสมมติว่าคุณมี Google Maps อยู่ในรถ คุณไม่สามารถส่งไลน์ไปหารถคุณได้ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นสามารถส่งลิงก์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะส่งไปได้ก็คือคุณจดออกมาแล้วก็พิมพ์เข้าไป นะสมมุติว่าพิกัดที่คุณอยากจะส่งคือตรงนี้ จุดนี้นะครับ ก็แตะเข้าไปในมือถือหรือในที่ไหนก็ได้นะ แล้วในนั้นอ่ะก็ กดดูข้อมูล จริงๆ คุณจะพิมพ์ 13.70 อะไรเนี่ยก็ได้นะ แต่มันจะช้าไปหน่อยเมื่อเทียบกับรหัสชุดนี้ นี่ รหัสชุดนี้เรียกว่ารหัส PLUS Code นะ PG 2G บวก Q67 คุณลองเอา PG 2G Q67 เนี่ยมา search ดู ปุ๊บ มันก็จะ แสดงพิกัดนี้แหละ เพราะฉะนั้นคุณเอาไอ้ตัวเนี้ยไปพิมพ์อยู่ในรถของคุณได้นะ ถ้ารถคุณมีแผนที่ นะครับ ก็ใช้ได้กับทุกมือถือ คุณจะไป search ใน Google ก็ได้ ใน Google Map คุณก็ใส่อันนี้ก็ได้ เวลาโทรศัพท์บอกเพื่อน อ๋อ รบกวนจดอันนี้มาหน่อยนะ ก็บอกเขา คุณอาจจะไม่มีไลน์ระหว่างกันไง คุณส่งลิงก์ไปหาเขาไม่ได้ ส่ง SMS ก็ได้นะจริงๆ คุณส่ง SMS กดก็ได้ แต่ว่าวิธีนี้ก็สะดวกเหมือนกัน หรือจริงๆถ้าคุณจะส่งผ่าน SMS จริงๆเนี่ย คุณกดแชร์ปุ่มนี้ก็ได้ แล้ว copy คัดลอกลิงก์ แต่คุณก็จะเสียค่า SMS แบบเต็มหน่อยนะ เพราะว่ามันยาวนิดนึงนะครับ